สวัสดีครับ รายการข่าวสดสายตรงกับ วี โอ เอ ภาคภาษาไทยออกอากาศสดทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตันมาพบกันเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้วันอังคารที่ สาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามเวลาประเทศไทย มีผมรัฐพลอ่อนสนิทและคุณนีธิกาญจน์ กำลังวรรณร่วมกันดำเนินรายการนะครับ หัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ ฟิลิปปินส์หวั่นพบเรือดำน้ำรัสเซียในน่านน้ำทะเลจีนใต้ โฆษกเมียนมาแจ้งความสัมพันธ์กับไทยยังดีอยู่หลังเหตุยิงเรือประมง ไบเดนอภัยโทษบุตรชายฮันเตอร์สองคดีอาญา ประเมินผลกระทบหลังสหรัฐเพิ่มภาษีแผงโซล่าสี่ชาติอาเซียนรอบใหม่ ไข้หวัดนกดันราคาไข่ไก่ของสหรัฐพุ่งขึ้นท้ายปี และเราจะส่งท้ายด้วยคำแห่งปีวันนี้นะครับ จากพจนานุกรมออกซฟอร์ดคือคำอะไรทั้งหมดในรายการข่าวสดสายตรงวันนี้ครับ คุณผู้ชมครับ เราจะเริ่มต้นด้วยข่าวในภูมิภาคใกล้บ้านเรานะครับ นั่นก็คือในเขตน่านน้ำทะเลจีนใต้คุณสิการ
ค่ะ เพราะว่าทางประธานาฟิลิปปินส์ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์เฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์นะคะ เปิดเผยในวันจันทร์ค่ะว่าการปรากฏตัวของเรือดำน้ำจู่โจมของรัสเซียบริเวณเขตเศรษฐกิจพิเศษของฟิลิปปินส์ในทะเลจีนใต้นั้นสร้างความกังวลอย่างยิ่งนะคะ โดยผู้นำฟิลิปปินส์กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่ามีความกังวลอย่างมากต่อการกระทำใดๆที่รุกล้ำน่านน้ำฝั่งตะวันตกของประเทศในเขตเศรษฐกิจพิเศษของเราในเขตแดนของเรา โฆษกกองทัพเรือฟิลิปปินส์รอยวินเซนต์ทรินิแดดมีแถลงการณ์ในวันจันทร์ที่ สอง ธันวาคมระบุว่าเรือดำน้ำชั้นกิโลของรัสเซียปรากฏห่างจากจังหวัดออกซิเดนทัลมินโดโรทางตะวันตกของฟิลิปปินส์ราว แปดสิบ ไมล์ทะเลเมื่อ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ซึ่งถือเป็นการยืนยันรายงานของหนังสือพิมพ์ฟิลิปปินส์เดลี่อินควายเรอร์เรือรบฟิลิปปินส์โฮเซริซาลได้ส่งสัญญาณวิทยุไปยังเรือดำน้ำรัสเซียซึ่งได้รับการตอบกลับว่าเรือ ยู เอฟ เอ สี่เก้าศูนย์ ซึ่งลอยลำอยู่ที่น่านน้ำดังกล่าวเพื่อรอให้สภาพอากาศดีขึ้นก่อนจะมุ่งหน้าต่อไปยังวลาดิวอสต็อกของรัสเซียโฆษกทรินิแดดกล่าวว่ากองทัพเรือฟิลิปปินส์ได้ตามประกบเพื่อรับประกันว่าเรือดำน้ำรัสเซียนั้นจะปฏิบัติตามกฎหมายทางทะเลระหว่างประเทศค่ะ สำนักข่าวรอยเตอร์ติดต่อไปยังสถานทูตรัสเซียในกรุงมะนิลาเพื่อขอความเห็นแต่ยังไม่สามารถติดต่อได้นะคะ เรือดำน้ำของรัสเซียนั้นถือเป็นหนึ่งในเรือดำน้ำที่เคลื่อนที่ได้อย่างเงียบเชียบที่สุดและมีการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้า ร้อยแปดสิบ และเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง จีนและรัสเซียประกาศความเป็นพันธมิตรไร้ขีดจำกัด เมื่อประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเดินทางเยือนกรุงปักกิ่งของจีน ไม่กี่วันก่อนรัสเซียจะเริ่มปฏิบัติการทางทหารในยูเครน และเมื่อเดือนกรกฎาคมในปีนี้จีนและรัสเซียซ้อมรบทางทะเลร่วมกันแบบใช้กระสุนจริงในทะเลจีนใต้นะคะ ทางด้านฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นพันธมิตรใกล้ชิดกับสหรัฐและมีสนธิสัญญาปกป้องกันและกันเมื่อถูกโจมตี ได้มีข้อพิพาททางทะเลหลายครั้งกับจีนในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมานี้ สืบเนื่องจากการกล่าวอ้างกรรมสิทธิ์ทับซ้อนในทะเลจีนใต้ค่ะ คุณรัฐพลคะ
ครับและสืบเนื่องจากข่าวพาดหัวใหญ่ที่ไทยนะครับที่เรือประมงของไทยถูกยิงโดยกองทัพเรือของเมียนมานะครับล่าสุดครับโฆษกฝ่ายรัฐบาลทหารเมียนมานั้นก็ได้กล่าวในวันจันทร์ภายหลังจากเหตุการณ์ที่กองทัพเรือของตนยิงเรือประมงของไทยเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตว่ากำลังสืบสวนหาความจริงในเรื่องนี้และย้ำว่าไทยและเมียนมานั้นยังมีความสัมพันธ์ที่ดีกันอยู่นะครับพลตรีจอมินตุนโฆษกสภากลาโหมเมียนมาออกแถลงการต่อสื่อโดยตอบโต้รายงานข่าวบางชิ้นที่ระบุว่าเรือประมงดังกล่าวถูกเมียนมายิงสกัดแม้ว่าอยู่ในน่านน้ำของไทยนะครับโฆษกผู้นี้ย้ำว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้นเวลาประมาณ สองนาฬิกาสี่สิบนาทีของวันที่สามสิบพฤศจิกายนในน่านน้ำของเมียนมาโดยกองทัพเรือฝ่ายตนพยายามส่งสัญญาณไปขอเข้าตรวจเรือแต่เรือลำดังกล่าวนั้นกลับไม่หยุดแล่นและพยายามหนีจึงจำเป็นต้องใช้มาตรการสกัดเรือลำดังกล่าวครับรอยเตอร์สรายงานว่าเหตุยิงเรือประมงของไทยทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายและบาดเจ็บอีกสองรายและลูกเรือหลายสิบคนถูกควบคุมตัวไว้ พลตรีจอมินตุนกล่าวว่าฝ่ายเมียนมาสามารถยึดเรือและเข้าตรวจจากนั้นพบหลักฐานบนเรือที่โยงใยกับกลุ่มก่อการร้ายแต่อาวุธที่พบไม่ใช่อาวุธที่รุนแรงถึงชีวิตนะครับเขากล่าวว่าการสืบสวนหาความจริงในเรื่องนี้กำลังดำเนินอยู่และเจ้าหน้าที่ของไทยและเมียนมานั้นมีการประสานงานกันอย่างทันท่วงทีนะครับ ปฏิบัติการของฝ่ายเมียนมานำมาซึ่งการจับกุมตัวชาวเมียนมา ยี่สิบเจ็ด คนและชาวไทยอีก สี่ คน และทั้งหมดถูกนำตัวไปไว้ที่ฐานทัพเรือแห่งหนึ่งเวลา สี่นาฬิกาในวันเดียวกันที่เรือถูกยิงสกัดตามข้อมูลของพลตรีตุลนะครับ เขากล่าวว่าผู้ที่ถูกควบคุมตัวไว้ทั้งชาวไทยและเมียนมานั้นอยู่ในสภาพที่ดี พลตรีผู้นี้ไม่ได้กล่าวถึงเงื่อนไขและเงื่อนเวลาของการปล่อยตัวชาวไทยแต่ย้ำว่าเมียนมาและไทยต่างมีความสัมพันธ์ที่ดีและเอื้อต่อการร่วมมือกันทั้งระดับรัฐบาลและกองทัพ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีของไทยระบุในวันอาทิตย์ตามเวลาท้องถิ่นว่าไม่สามไม่สนับสนุนความรุนแรงในทุกรูปแบบ แต่ได้ตั้งคำถามในประเด็นที่กองทัพเมียนมา กล่าวอ้างว่าเรือประมงไทยรุกล้ำน่านน้ำเมียนมาและว่าทางการไทยยังคงรอรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้เธอได้เรียกร้องให้มีการปล่อยตัวชาวประมงสี่คนจากสามสิบเอ็ดคนที่ถูกทางการเมียนมาควบคุม ส่วนรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของไทยมาริส เสงี่ยมพงศ์ได้ออกหนังสือต่อรัฐบาลเมียนมา แสดงความกังวลเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ เขากล่าววันจันทร์ว่าวันนี้ผมได้ให้อธิบดีกรมเอเชียตะวันออกเชิญเอกอัครราชทูตเมียนมาประจำไทยมาพบเพื่อแสดงความห่วงกังวลต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยขอให้ช่วยเหลือปล่อยเรือไทยและลูกเรือไทยที่อยู่ในความควบคุมของทางการเมียนมาจำนวนสี่คนโดยเร็วระหว่างนี้ก็ขอให้หน่วยงานไทยได้เข้าเยี่ยมลูกเรือทั้งสี่คนด้วยเขาบอกด้วยว่าเอกอัครราชทูตเมียนมาได้แสดงความเสียใจที่มีคนไทยเสียชีวิตในเหตุการณ์นี้และจะติดตามเรื่องราวความคืบหน้าในประเด็นดังกล่าวรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของไทยระบุในวันจันทร์ว่าเอกอัครราชทูตไทยณกรุงย่างกุ้งมีกำหนดเดินทางไปพบกับปลัดกระทรวงการต่างประเทศเมียนมาที่เนปิดอร์เพื่อหารือในประเด็นดังกล่าวนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งนะครับอยู่ที่ตะวันออกกลางครับเกิดการยิงต่อสู้กันไม่กี่วันหลังจากที่อิสราเอลและกลุ่มเฮสบอลลาในเลบานอนบรรลุข้อตกลงพักรบแต่สถานการณ์โดยรวมนั้นยังคงแสดงให้เห็นถึงการลดระดับความรุนแรงนะครับ รัฐมนตรีสาธารณสุขเลบานอนกล่าววันจันทร์ว่าการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายทางใต้ของเลบานอน กองทัพเลบานอนระบุด้วยว่าการโจมตีทางอากาศด้านตะวันออกของประเทศทำให้มีทหารบาดเจ็บอีกหนึ่งรายเพิ่มเติมนะครับอิสราเอลกล่าวว่าได้โจมตีเป้าหมายเพื่อหยุดยั้งนักรบฝ่ายตรงข้ามที่ละเมิดข้อตกลงหยุดยิง เมื่อวันจันทร์นะครับเฮสบอลลาระบุว่าดำเนินปฏิบัติการโจมตีอิสราเอลครั้งแรกหลังเกิดความตกลงพักรบโดยมีเป้าหมายอยู่ที่ที่มั่นของกองทัพเฮลวีฟบริเวณชายแดนอิสราเอลและเลบานอน ทั้งนี้ข้อตกลงหยุดยิงระหว่างอิสราเอลและกลุ่มเฮสบอลลานั้นเริ่มมีผลบังคับใช้ในเลบานอนตั้งแต่เช้าวันพุธสัปดาห์ที่แล้วผ่านการช่วยเจรจาของสหรัฐและฝรั่งเศสครับ
ค่ะปิดท้ายช่วงนี้นะคะกันด้วยประเด็นในสหรัฐกันบ้างค่ะทางประธานาธิบดีโจไบเดนที่กำลังจะพ้นจากตำแหน่งในอีกไม่ถึงสองเดือนนะคะได้ประกาศอภัยโทษบุตรชายฮันเตอร์ไบเดนที่กำลังเผชิญการพิจารณาคดีที่ถูกฟ้องร้องถึงสองคดีด้วยกันค่ะ โดยก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีไบเดนเคยรับปากว่าจะไม่อภัยโทษให้กับบุตรชายของตนนะคะแต่ในคำแถลงเมื่อวันอาทิตย์ไบเดนกล่าวว่าการตัดสินใจอภัยโทษครั้งนี้คือการตอบโต้ต่อการดำเนินคดีที่ไม่เป็นธรรมและเลือกปฏิบัติค่ะ โดยประธานาธิบดีไบเดนกล่าวว่าการตั้งข้อหาในคดีนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองในรัฐสภาหลายคนพยายามปลุกปั่นเพื่อโจมตีและขัดขวางการลงเลือกตั้งของผม เมื่อเดือนมิถุนายนฮันเตอร์ไบเดนถูกศาลตัดสินว่ามีความผิดทางอาญาสามกระทงในคดีที่เกี่ยวข้องกับการซื้ออาวุธปืนเมื่อปี สองพันสิบแปด ซึ่งเขาไม่ตอบความจริงในแบบฟอร์มขอซื้อปืนดังกล่าวคณะลูกขุนตัดสินว่าฮันเตอร์ไบเดนมีความผิดฐานให้การเท็จในแบบฟอร์มของรัฐบาลกลางสำหรับผู้ที่จะซื้ออาวุธปืนในสหรัฐจากการที่ตอบว่าตนไม่เสพสารเสพติดและเขาครอบครองปืนกระบอกนั้นไว้เป็นเวลา สิบเอ็ด วันโดยอาจต้องโทษจำคุกสูงสุด ยี่สิบห้า ปี นอกจากคดีที่เกี่ยวกับการครอบครองปืนอย่างผิดกฎหมายแล้ว บุตรชายคนเล็กวัย ห้าสิบสาม ปีของไบเดน ซึ่งเคยมีปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติดและตกเป็นเป้าของการสืบสวนคดีธุรกิจข้ามชาติ ยังเผชิญกับคดีจ่ายภาษีไม่ทันตามกำหนดมูลค่า หนึ่งล้านสี่แสนดอลลาร์ ซึ่งเขายอมรับสารภาพไปแล้วนะคะ ในแถลงการอภัยโทษเมื่อวันอาทิตย์ประธานาธิบดีไบเดนระบุว่าฮันเตอร์ไบเดนจะถูกละเว้นจากการถูกลงโทษในสองคดีดังกล่าว รวมทั้งความผิดใดๆก็ตามที่เขาได้กระทำไว้ หรืออาจกระทำหรือมีส่วนร่วม ระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคมปี สองพันสิบสี่ ถึง หนึ่ง มกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ ประธานาธิบดีไบเดนระบุในแถลงการด้วยว่าตนหวังว่าประชาชนอเมริกันจะเข้าใจว่าทำไมตนจึงตัดสินใจเช่นนี้ในฐานะบิดาและประธานาธิบดี และว่าตลอดอาชีพตนปฏิบัติตามหลักการง่ายๆว่าจงบอกความจริงแก่ประชาชน และความจริงก็คือแม้ตนจะเชื่อในระบบยุติธรรม แต่ก็เชื่อด้วยว่าการเมืองได้แทรกแซงกระบวนการพิจารณาคดีนี้ด้วย ด้านฮันเตอร์ไบเดนมีคำแถลงว่าผมขอยอมรับและขอแสดงความรับผิดชอบต่อความผิดพลาดในช่วงเวลาอันมืดมิดที่สุดของการเสพติด เป็นความผิดพลาดที่ถูกนำมาใช้แสวงหาประโยชน์เพื่อสร้างความละอายใจและความเสื่อมเสียให้กับตัวกระผมและครอบครัวเพื่อการแข่งขันทางการเมือง ขณะเดียวกันว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้วิจารณ์การอภัยโทษครั้งนี้ว่าเป็นการละเมิดและทำให้เสื่อมเสียความยุติธรรม อย่างไรก็ตามในช่วงปลายของการดำรงตำแหน่งสมัยแรก ทรัมป์ได้อภัยโทษให้กับชาลส์ คูชเนอร์ บิดาของบุตรเขยของตนเจเรด คูชเนอร์ รวมทั้งอดีตที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติไมเคิล ฟลิน อดีตผู้จัดการคณะหาเสียง พอล แมนฟอร์ด อดีตหัวหน้าทีมวางแผนยุทธศาสตร์ สตีฟ แบนนอน และอดีตที่ปรึกษาการหาเสียง จอร์จ บาปาโดปูลัส มาแล้วเช่นเดียวกันค่ะ คุณรัฐพล
ครับขอบคุณมากครับคุณนิติการครับที่นำเรื่องราวการเมืองสหรัฐที่เข้มข้นไม่หยุดมานำเสนอวันนี้นะครับและใครที่เป็นคอการเมืองอเมริกันนะครับก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับกับการเริ่มทำงานของรัฐบาลทรัมป์ สองจุดศูนย์ เริ่มยี่สิบ
ค่ะ
มกราคมนี้นะครับคนที่ชอบติดตามเรื่องราวเหล่านี้นะครับอย่าลืมกดติดตาม วี โอ เอ Thai นะครับและเข้ามาดู live stream ตอนนี้ได้เลยนะครับทางเว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม YouTube Facebook วี โอ เอ Thai นอกจากนั้นแล้วนะครับติดตามข่าวสารเพิ่มเติมนะครับผ่าน ไอ จี X และ Spotify วี โอ เอ Thai ครับ ครับเราจะข้ามฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกกันคุณผู้ชมไปกันที่ฝรั่งเศสซึ่งการเมืองนั้นก็ปั่นป่วนน่าดูเลยทีเดียวครับ
ค่ะ ค่ะเป็นประเด็นที่หลายฝ่ายกำลังจับตาใกล้ชิดนะคะสำหรับการลงมติกันในสัปดาห์นี้ค่ะที่อาจจะสั่นคลอนเสถียรภาพการเมืองแดนน้ำหอมนะคะหลังจากพรรคฝ่ายขวาจัดและซ้ายจัดของฝรั่งเศสยื่นญัตติไม่ไว้วางใจรัฐบาลของนายกรัฐมนตรีมิเชลบาร์นิเย่เมื่อวันจันทร์โดยพรรค National Rally หรือ อาร์ เอ็น ซึ่งเป็นพรรคขวาจัดของฝรั่งเศสมีแนวโน้มจะสนับสนุนการลงมติไม่ไว้วางใจรัฐบาลในการในการลงมติที่คาดว่าจะเกิดขึ้นเมื่อวันพุธนะคะหลังจากที่มารีนเลอแปงอดีตทางสมาชิกสภาและสมาชิกพรรค อาร์ เอ็น เรียกร้องให้นายกฝรั่งเศสจัดการเรื่องด้านงบประมาณนะคะโดยสมาชิกพรรค อาร์ เอ็น และพรรคฝ่ายซ้ายมีเสียงมากพอที่จะโค่นล้มรัฐบาลได้ และเลอแปงยืนยันว่าพรรคของเธอจะโหวตสนับสนุนญัตติไม่ไว้วางใจของพรรคฝ่ายซ้าย นอกเหนือจากการลงมติร่างกฎหมายงบประมาณของพรรคหลังจากที่นายกฝรั่งเศสระบุในวันจันทร์ว่าจะผลักดันร่างกฎหมายดังกล่าวโดยไม่พึ่งพาการโหวตใดๆ ที่ผ่านมารัฐบาลเสียงข้างน้อยของบาร์นิเย่พึ่งพาแรงหนุนจากพรรค อาร์ เอ็น เพื่อความอยู่รอด แต่ร่างงบประมาณล่าสุดซึ่งหวังควบคุมการขาดดุลสาธารณะที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของฝรั่งเศส ผ่านการขึ้นภาษีและการลดการใช้จ่ายมูลค่า หกหมื่น ล้านยูโร ได้กลายเป็นจุดแตกหักระหว่างรัฐบาลกับพรรคขวาจัด หากไม่มีเหตุเซอร์ไพรส์ทางการเมืองในช่วงสุดท้ายของการลงมติ ซึ่งคาดว่าจะเกิดในวันพุธนี้นะคะพรรคร่วมรัฐบาลของนายกบาร์นิเย่จะถือเป็นรัฐบาลฝรั่งเศสชุดแรกในรอบ หกสิบ ปี ที่พ้นจากบทบาทหน้าที่ด้วยการลงมติไม่ไว้วางใจ นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง อีกทั้งจะทำให้เกิดผลกระทบใหญ่กับฝั่งยุโรปค่ะในระหว่างที่เยอรมนีนั้นอยู่ในช่วงการเลือกตั้ง และฝั่งสหรัฐเองจะมีการเปลี่ยนผ่านทางการเมืองที่ทำเนียบขาวในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า ฝรั่งเศสเผชิญกับความวุ่นวายทางการเมืองที่สะเทือนเศรษฐกิจในภาพรวมค่ะ โดยเมื่อครั้งที่ประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครอง ประกาศยุบสภาและจัดการเลือกตั้งใหม่เมื่อต้นเดือนมิถุนายน ตลาดหุ้นฝรั่งเศสดิ่งหนักเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งเลวร้ายที่สุดในยุโรปในช่วงนั้น ขณะที่ตลาดหุ้นแดนน้ำหอมร่วงกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อขายเมื่อช่วงเช้าวันจันทร์จากข่าวดังกล่าว หากรัฐบาลฝรั่งเศสไม่รอดพ้นจากมติไม่ไว้วางใจนายกบาร์นิเย่จะต้องยื่นขอลาออกค่ะ แต่ประธานาธิบดีมาครองอาจขอให้เขาและรัฐบาลปฏิบัติหน้าที่รักษาการต่อไประหว่างที่สรรหานายกคนใหม่ซึ่งอาจเกิดขึ้นในปีหน้า โดยทางเลือกของมาครองอาจเป็นการจัดตั้งรัฐบาลที่มีผู้ชำนาญการจากหลายสาขา ซึ่งไม่มีประเด็นเกี่ยวข้องทางการเมือง เพื่อให้รอดพ้นจากการโหวตไม่ไว้วางใจ ซึ่งไม่ว่าจะออกมาในรูปแบบไหนจะไม่มีการจัดการเลือกตั้งใหญ่ใดๆก่อนเดือนกรกฎาคมปีหน้าค่ะส่วนประเด็นเรื่องงบประมาณที่น่ากังวลในตอนนี้หากสภาฝรั่งเศสไม่สามารถลงมติกันได้ภายในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้ รัฐบาลรักษาการก็สามารถใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญเพื่อผ่านร่างกฎหมายได้ แต่อาจจะเสี่ยงเกินไปสำหรับรัฐบาลเฉพาะกาลในการผลักดันเรื่องนี้ โดยสิ่งที่น่าจะมีแนวโน้มเป็นไปได้มากกว่าคือรัฐบาลรักษาการเสนอร่างงบประมาณฉุกเฉิน ซึ่งคงกรอบการใช้จ่ายและมาตรการภาษีจากปีก่อนหน้า ซึ่งทำให้แผนหั่นงบของนายกบาร์นิเย่ล้มเหลวไปนั่นเองค่ะคุณรัฐพล
ครับก็เป็นการเมืองฝั่งยุโรปที่ต้องติดตามเช่นกันใช่ไหมคุณนิติการเอาละครับตอนนี้มาดูความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นที่นครนิวยอร์กในช่วงรายงานธุรกิจและเศรษฐกิจกันครับวันนี้เมื่อตลาดหุ้นที่นิวยอร์กปิดทำการนะครับดัชนีมีทั้งอยู่ในแดนบวกและแดนลบนะครับดาวโจนส์ติดลบ
ค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดหกห้า จุดมาอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง จุดนะครับขณะที่ เอส แอนด์ พี ไปอีกทางหนึ่งก็คือบวก สิบสี่จุดเจ็ดเจ็ด นะครับปิดที่ หกพันสี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า NASDAQ เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยแปดสิบห้าจุดเจ็ดแปด ปิดที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้ ร้อยสามจุดเก้าห้า นะครับ ราคาทองคำลดลงคุณผู้ชม ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ สองพันหกร้อยหกสิบสองจุดหนึ่งศูนย์ และอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ หนึ่ง ดอลลาร์แลกได้ สามสิบสี่ บาทกับอีก ห้าสิบสาม สตางค์นะครับ ข่าวที่หลายคนก็สนใจเกี่ยวข้องกับแผงโซลาร์เซลล์ที่ผลิตในไทยเป็นอย่างไรนะครับ นักวิเคราะห์ชี้ครับว่าการขึ้นภาษีแผงโซลาร์เซลล์รอบใหม่ที่สหรัฐนำมาใช้กับประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นจะส่งผลกระทบต่อราคาสินค้าในตลาดเพิ่มสูงขึ้นและกำไรจากส่วนต่างของบริษัทผู้ผลิตต่างๆลดลงตามรายงานของรอยเตอร์สครับ อัตราภาษีใหม่ที่กระทรวงพาณิชย์สหรัฐประกาศเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนั้นขยายการใช้นโยบายต่อต้านการทุ่มตลาดกับแผงโซล่าจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพิ่มเติมจากโซล่าโมดูลหรือแผงโซล่าขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อกันนะครับเปียเลานักวิเคราะห์ของสถาบันการเงินซิตี้กล่าวว่ามาตรการใหม่นี้เป็นไปตามที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ซึ่งในระยะยาวภาษีนี้อาจจะช่วยให้มีการผลิตแผงโซล่าในอเมริกามากขึ้นแทนการนำเข้านะครับแต่ครับนักวิเคราะห์ผู้นี้ก็เชื่อว่าในระยะสั้นต้นทุนที่เพิ่มขึ้นจะถูกส่งผ่านมายังผู้บริโภคในอเมริกาทำให้ราคาแผงโซล่าสูงขึ้นในตลาดนั่นเองนะครับ ถือเป็นครั้งที่สองนะครับที่กระทรวงพาณิชย์สหรัฐนั้นตัดสินใจขึ้นภาษีนำเข้าแผงโซล่าในกรณีการฟ้องที่นำโดยกลุ่มบริษัทผู้ผลิตอุปกรณ์แผนพลังงานแสงอาทิตย์ในสหรัฐหลายบริษัทนะครับเพื่อให้ทางการอเมริกันนั้นออกมาสอบสวนหาความจริงเรื่องการทุ่มตลาดโดยบริษัทคู่แข่งจากจีนและเอเชียในในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สี่ประเทศนะครับเมื่อเดือนพฤษภาคมนะครับกระทรวงพาณิชย์เปิดการสอบสวนข้อกล่าวหาดังกล่าวที่นำเข้านะครับแผงโซล่ามาจากกัมพูชามาเลเซียเวียดนามและไทย ฐานมีการอุดหนุนตลาดอย่างไม่เป็นธรรมและจำหน่ายในราคาที่ต่ำกว่าต้นทุนจนกระทบกับความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการอเมริกันในธุรกิจนี้นะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับสหรัฐนำเข้าแผงโซล่าราว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากทั้งหมดมาจากไหนมาจากกัมพูชามาเลเซียเวียดนามแล้วก็ไทยนะครับคิดเป็นมูลค่าสูงสุดที่สถิติใหม่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับกระทรวงพาณิชย์อเมริกันก็ได้คำนวณอัตราภาษีเพื่อต่อต้านการทุ่มตลาดนะบอกสำหรับแผงโซล่าจากเวียดนามเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
ส่วนกัมพูชานี้เจอเข้าไป หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไทยเจอเข้าไป เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ และมาเลเซียเจอกับภาษี ยี่สิบเอ็ดจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผู้วิเคราะห์เรื่องห่วงโซ่อุปทานโซล่าของบริษัทที่ปรึกษาวูดแมคคินซี่ยาน่าฮาชิโกะนะครับกล่าวว่าบริษัทที่ได้รับผลกระทบอาจใช้วิธีย้ายฐานการผลิตไปที่ไหนครับไปที่ลาวกับอินโดนีเซียคุณอธิการหรือยอมลดส่วนต่างผลกำไรของตนลงเพื่อให้สามารถแข่งขันในตลาดอเมริกาได้เนื่องจากเธอบอกนะบอกว่าต้นทุนการผลิตที่แท้จริงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นไม่ได้สูงขนาดนั้นเมื่อเทียบกับราคาขายในสหรัฐนะครับแล้วตอนนี้ก็มีรายงานข่าวนะว่าเกิดการขุดโรงงานผลิตแสงอาทิตย์พลังงานแสงอาทิตย์ที่จีนเป็นเจ้าของในลาวและอินโดนีเซียแล้วซึ่งยังไม่ถูกรวมอยู่ในมาตรการภาษีใหม่ของสหรัฐแม้ว่าบรรดาผู้เชี่ยวชาญต่างเชื่อว่าทั้งสองประเทศนั้นก็น่าจะถูกรวมไว้ในที่สุดเมื่อมีการใช้มาตรการเพิ่มเติมนะครับทั้งนี้คำสั่งสุดท้ายของกระทรวงพาณิชย์อเมริกันในกรณีฟ้องร้องนี้จะมีออกมาในวันที่
อืม อืม
สิบแปด เมษายนปีหน้าครับ
ก็เป็นประเด็นที่น่าติดตามใกล้ชิดนะคะสำหรับเรื่องของอ่าการผลิตแผงแผงโซลาร์เซลล์ที่มีข่าวรายงานกันออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
ครับ
มาที่ใกล้ๆตัวกันบ้าง สินค้าอุปโภคบริโภคอย่างไข่ไก่ของติดบ้านคู่ครัว
ครับ เรื่องปากท้องนะครับ
ใช่แต่ว่าตอนนี้นะคะ ชาวอเมริกันก็จะต้องรับแรงกระแทกนะคะ จากปัญหาราคาไข่ไก่สหรัฐพุ่งสูงขึ้น เนื่องจากภาวะการระบาดของไข้หวัดนกค่ะแล้วก็มาบรรจบกับช่วงเวลาอบขนมทำกับข้าวเทศกาลแห่งความสุขส่งท้ายปีคุณรัตพล
อืม
โดยราคาไข่ไก่สหรัฐโดยเฉลี่ยเมื่อเดือนตุลาคมนะคะ อยู่ที่ สิบสอง ฟอง สามเหรียญสามสิบเจ็ดเซนต์นะคะ หรือราว หนึ่งร้อยสิบหก บาท พุ่งสูงจากช่วงเดียวกันของปีก่อนถึง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อ้างอิงจากสำนักสถิติแรงงานสหรัฐ อย่างไรก็ตามยังถือว่าถูกกว่าเมื่อเทียบกับเดือนกันยายนของปีนี้ และลดลงอย่างมากค่ะ เมื่อเทียบกับเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งในช่วงนั้นราคาไข่ไก่เฉลี่ยโหลหนึ่งนะคะ สี่เหรียญแปดสิบสองเซนต์หรือราว หนึ่งร้อยสิบหก บาท อ่า ขออภัยค่ะ คือสูงกว่านั้นนะคะ หน่วยงานด้านการค้า American Egg Board ของสหรัฐยืนยันว่าราคาไข่ไก่ที่สูงขึ้นยังไม่ถึงระดับที่เกิน สอง ปีที่แล้วและปีนี้ก็ไม่มีปัญหาเรื่องการขาดแคลนไข่ไก่แต่อย่างใด แต่ในบางกรณีค่ะราคาไข่ไก่ก็สูงขึ้น อาจจะมาจากการปรับราคาของซูเปอร์มาร์เก็ตเอง เพราะว่ามีคดีที่คณะกรรมการการค้าของรัฐบาลสหรัฐหรือ เอฟ ที ซี พยายามกีดกันการควบรวมกิจการของซูเปอร์มาร์เก็ตโครเกอร์กับอัลเบอร์สัน และผู้อำนวยการอาวุโสด้านราคาของโครเกอร์เองออกมายอมรับนะคะว่าบริษัทปรับขึ้นราคาสินค้าจำพวกนมและไข่เกินกว่าระดับเงินเฟ้อซะด้วยทาง American Egg Board ได้ชี้ว่ายังมีอีกหลายปัจจัยที่กระทบราคาไข่ไก่ค่ะ อย่างเช่นความต้องการที่สูงขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนและธันวาคม ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มีการทำอาหารและอบขนมในเทศกาลส่งท้ายปีนะคะ ยิ่งไปกว่านั้นผลกระทบจากไข้หวัดนกยังคงเป็นประเด็นใหญ่ค่ะที่กดดันราคาไข่ไก่ให้สูงขึ้นโดยไข้หวัดนกรอบล่าสุดที่ระบาดหนักก็คือช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ทำให้ต้องมีการฆ่าไก่มากกว่า หนึ่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านตัว ซึ่งส่วนใหญ่เป็นไก่ไข่นะคะ เพื่อควบคุมการแพร่ระบาด แต่น่าสนใจในเดือนนี้ค่ะ มีการฆ่าไก่ไปแล้ว หก ล้านตัวเนื่องจากไข้หวัดนก ที่แพร่ระบาดในฟาร์มไก่ที่เลี้ยงระบบเปิดในแคลิฟอร์เนีย เนวาดา วอชิงตัน และโอเรกอน ซึ่งกระทบกับยอดการผลิตไข่ไก่ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ อ้างอิงจากข้อมูลของกระทรวงเกษตรสหรัฐ ทั้งนี้ก็ยังมีข่าวดีอยู่บ้างสำหรับฟาร์มสัตว์ปีกในอเมริกาค่ะ ก็คือราคาอาหารไก่ที่คิดเป็นต้นทุนถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเกษตรกร ปรับลดลงอย่างมีนัยสำคัญในปีนี้ค่ะ หลังจากราคาอาหารไก่นั้นพุ่งสูงในช่วงปี สองพันยี่สิบ และ สองพันยี่สิบสอง ค่ะ คุณรัตพลคะ
ขอบคุณมากคุณเอกการข่าวนี้เนี่ยช่วยอธิบายเลยว่าเมื่อเช้านี้ไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วไข่หมดเกลี้ยง
อืม
แล้วมีแต่ไข่ที่เป็นมาจากฟาร์มที่เลี้ยงแบบเปิดนะ
อืม
แล้วก็คือตอนนี้ขาดตลาดด้วยแพงด้วยนะครับ ก็ต้องพวกเรานั้นก็ยอมรับกับผลกระทบที่เกิดขึ้นกับแรงกระแทกนี้นะครับ
ใช่
ปลายปีแล้วด้วยจริงด้วยนะฮะเรื่องของการอบขนมอะไรต่างๆนะฮะ
ใช่ <chuckles>
เอาละส่งท้ายวันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่มักจะเกิดขึ้นปลายปีเหมือนกันคุณผู้ชม คือนัก
จัดอันดับ
ภาษาศาสตร์ นักคำศัพท์ต่างๆเนี่ยก็เลือกว่าคำไหนเนี่ยเหมาะที่จะเป็นคำแห่งปีนะครับ
ค่ะ
เปิดด้วยนี่ละกันพจนานุกรม Oxford ใครๆก็รู้จักนะครับ
ค่ะ
ยกให้คำว่า brain rot นะครับ สมองแล้วก็ rot rot เนี่ยแปลตรงๆก็คือสมองเน่า คือเปรียบเปรยนะ เป็นคำแห่งปี
อืม
สองพันยี่สิบสี่ นะครับ มาดูเหตุผลกันนะครับ Oxford University Press นะครับ ระบุวันจันทร์ว่าคำว่า brain rot หรือว่าสมองเน่าเนี่ย ถูกใช้บ่อยมากขึ้นในปีนี้ถึง สองร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ เทียบกับปีก่อนนะครับ Oxford จัดให้คำว่า brain rot นะครับ หมายถึงคำจำกัดความเขาบอกว่าการเสื่อมถอยของสภาพจิตใจและสติปัญญานะโดยเฉพาะจากการบริโภคเนื้อหาออนไลน์ที่เป็นเรื่องสัพเพเหระและไม่ท้าทายความคิดมากเกินไปนะ
อื ม ค่ะ
ก็คล้ายๆกับคำที่เราเคยได้ยินคำว่า dead scroll คุณนี้กันเคยได้ยิน่
อาใช
คือปัดหน้าจอไปเรื่อยๆนะไม่ได้หาอะไรที่ทำให้เนี่ยสมองเราเนี่ยได้ทำงานมากนักนะครับ
ค่ะ
การบัญญัตินี้มีความตั้งใจเป็นเครื่องสะท้อนภาพรวมนะครับของสิ่งที่เกิดขึ้นในรอบ สิบสอง เดือนที่ผ่านมานะครับโดยผ่านการพิจารณาจากเสียงโหวตมหาชนแล้วก็มีการวิเคราะห์ของผู้ชำนาญการด้านคำศัพท์ด้วยคุณผู้ชมคำว่า brain rot นั้นได้รับการบันทึกครั้งแรกก็นานแล้วนะครับคือถูกบันทึกไว้ในผลงานเขียนของ Henry David Thoreau เรื่อง Walden นะฮะในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ นะฮะ
ค่ะ
กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปีนะฮะที่แล้วเกี่ยวกับชีวิตท่ามกลางธรรมชาติคุณผู้ชม แคสเปอร์ กาสโวนะครับ ผู้จัดการใหญ่ของ Oxford Languages เนี่ยกล่าวว่าในบริบทของโลกปัจจุบันคำว่า brain rot เนี่ยคงไม่ใช่ในช่วงร้อยกว่าปีก่อนอย่างที่ Henry David Thoreau คิดไว้นะครับ เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยคำนี้นะฮะสะท้อนถึงบริบทปัจจุบันเกี่ยวกับความเสี่ยงที่คนกังวลว่าจะเกิดขึ้นกับโลกเสมือนจริงและความเสี่ยงจากวิธีที่มนุษย์นั้นเลือกใช้เวลาว่างนะครับ
อืม
โดย Grathwohl ที่เป็นผู้บริหารของ Oxford Languages เนี่ยบอกว่ามันรู้สึกเหมือนว่าเป็นบทใหม่ที่ควรจะเป็นในบทสนทนาทางวัฒนธรรมเรื่องมนุษยชาติและเทคโนโลยีในปัจจุบันคุณ เมื่อปีที่แล้วนะครับ Oxford ก็ยกคำว่า rizz นะครับ R I Z Z rizz เป็นคำแห่งปีนะครับ คำนี้เขาบอกหมายถึงเสน่ห์ดึงดูดให้ผู้อื่นหลงไหลและสมยอมครับ
อืม
ก็คำเก่าผ่านไปคำใหม่เข้ามานะครับ
ค่ะ
ยังคงมีเรื่องราวเหล่านี้ที่เราจะนำเสนอต่อไปในช่วงท้ายปีแน่นอนนะครับ และนั่นก็เป็นทั้งหมดในรายการข่าวสดสายตรงกับ
ใช่
วี โอ เอ ไทยวันนี้นะครับ ผมรัตพลอ่อนสนิทและคุณนิธิกาญจน์ กำลังวรรณลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เรื่องราวเหล่านี้ที่เราจะนำเสนอต่อไปในช่วงท้ายปีแน่นอนนะครับและนั่นก็เป็นทั้งหมดในรายการข่าวสดสายตรงกับ
ค่ะ
วี โอ เอ ไทยวันนี้นะครับ ผมรัตพลอ่อนสนิทและคุณนิธิกาญจน์ กำลังวรรณลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณรัตพลและคุณนิติการค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แหมได้เรียนรู้มากมายคำสั่งผู้บริหารของประธานาธิบดีสหรัฐนี่มีข้อห้ามอะไรที่ที่เป็นขั้นพื้นฐานไหมคะ มีเงื่อนไขไหมคะ เวลาที่จะยกเลิกโทษการลงโทษให้ใคร มีเงื่อนไขไหมคะ
คือพอคนที่ชนะการเลือกตั้งมานะครับ สิ่งหนึ่งที่สามารถที่จะเคลมได้ก็คือได้อานัตจากประชาชนนะเพื่อให้มาเป็นผู้บริหาร
อืม ค่ะ
แล้วก็เรื่องของการอภัยโทษเนี่ยเราได้ยกตัวอย่างในข่าวเหมือนกันนะ
ใช่
ว่ามีการใช้โดยประธานาธิบดีคนก่อนๆนะครับ แล้วก็เป็นอำนาจฝ่ายบริหารที่ที่ใช้ แล้วก็จะให้สังเกตด้วยว่าในวันแรกของการเข้าบริหารประเทศนะครับ ตั้งแต่สมัยไบเดนละหรือว่าตั้งแต่สมัยทรัมป์ปี สองพันสิบเจ็ด ก็ตามเนี่ย ตอนนั้นคนสนใจว่าจะมี move อะไรทางการเมือง ก็คือใช้เรื่องของอำนาจของฝ่ายบริหารนะครับในการเซ็นออกคำสั่งอย่างรัวๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้ายต่างๆ
อืม
บางส่วนเนี่ยจะต้องผ่านกระบวนการกลั่นกรองของสภานะ อย่างเช่นการแต่งตั้งรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆเนี่ยจะต้องผ่านการอนุมัติพิจารณากลั่นกรองของวุฒิสภา แล้วก็ต้องได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งถึงจะรับตำแหน่งได้
ค่ะ
แต่ว่าอย่างเรื่องของการอภัยโทษเนี่ยเป็นเอกสิทธิ์ของประธานาธิบดีนะครับ
อืม น่าสนใจนะคะ น่าสนใจก็เราเห็นคำสั่งคล้ายๆแบบนี้ในบางช่วงของการเมืองไทยเท่านั้น แต่ว่าในนี่การเมืองเลือกตั้งปกติก็มีคำสั่งแบบนี้น่าสนใจ แล้วก็แหมถามไปถามมาอาจจะเป็นเพราะว่าสมองเราเน่าก็ได้นะ <laughs> คุณรัตพลคุณนิติการ
เราต้องคิดอะไรที่มีความท้าทายสมอง
เราต้องคิดอะไรที่ท้าทายใช่
ใช่
<laughs>
<laughs> คือเขี่ยไปอะไรนะ ปัดหน้าจอไปปัดหน้าจอมา แล้วคุยกับ เอ ไอ เยอะจนไม่ได้คิดเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ตอนนี้เราใช้ เอ ไอ กันเยอะไปไหมคะ คุณรัตพลคุณนิติการ
ก็จริงเนาะ
ฟังฟังแล้วมันทำให้เรามานั่งคิดเลยนะคะว่านักคิดนักเขียนเขาคิดกันมานานเป็นร้อยปีแล้วสำหรับคำนี้
ครับ
แต่มันกลับมาใช้ได้กับคนในยุคปัจจุบันมันเลยรู้สึกน่าขนลุก แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่เขามองมาตั้งแต่ในอดีตแล้วว่าเราเนี่ยอาจจะถูกบ่อนทำลายโดยเทคโนโลยีก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดเราปล่อยการใช้ชีวิตโดยปราศจากความท้าทายให้กับตัวเองไปบ้างเนี่ยมันก็อาจจะมีอะไรที่ส่งผลไปในเชิงลบกับตัวเราได้เหมือนกัน
แต่ถ้าปัดมาเจอ วี โอ เอ ไทยก็อย่าลืมกด subscribe แล้วกดกระดิ่งนะครับรับรองว่า
อย่าอย่าเพิ่งปัดไปนะคะ
<laughs> ยังปัดไปนะไม่มีไม่มี brain rot นะครับ มีเรื่องราวมานำเสนอ แล้วก็อย่างข้อคิดต่างๆที่เราคุยกันกับคุณธีรัตน์เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ชวนให้วิเคราะห์เหมือนกันนะว่า
ใช่
ไทยกับอเมริกาเรื่องของคำสั่งผู้บริหารเนี่ยใช้กันอย่างไรในบริบทไหนครับ
ค่ะ ใช่ น่าสนใจดิฉันกำลังจินตนาการว่า เอ๊ะ แบบนี้ในการเลือกตั้งทั่วไปในเมืองไทยไม่มีนะคะ แต่ว่ามันมีบางช่วงในการเมืองที่อีกรูปแบบหนึ่งเท่านั้น แต่เราเห็นแบบนี้ในการเมืองปกติของสหรัฐแบบ แล้วก็ไม่มีเงื่อนไขญาติพี่น้องลูกหลานสามารถอภัยโทษได้เลยก็น่าติดตามนะคะ เอาละค่ะ ขอบคุณเรื่องราวที่น่าสนใจจาก วี โอ เอ โดยคุณรัตพลอ่อนสนิทคุณนิติการกำลังวันและทีมงานวัน